พระมหาราชครูเกษรา ปัญญาปรมาติกาจารย์จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาพันผ่านร้อยสามสิบเอ็ดปีนานไกล วัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตา เจ้าน้อยบุญธรรมสาขาหลวงปวงเชียงใหม่ ปกครองหัวเมืองฟ้า ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุกชาติพันธุ์รวมใจ รักสามัคคี
เจริญสุข ศรัทธาสาธุชน ญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมประทีปส่องต่าง ก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้อง ศรัทธา สาธุชนญาติโยมแห่งครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันพุธ ที่เก้าเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ซึ่งตรงกับเดือนแปดใต้เดือนสิบเหนือ ขึ้นสิบสี่ค่ำ ปีมะเส็งงูเล็ก วันนี้เป็นวันแต่งวันดา ก่อนเข้าพรรษาวันพรุ่งนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันพระใหญ่ เดือนสิบเป็งญาติโยมเดือนสิบเป็ง ก็จะไปวัดไปวากัน เพื่อจะเตรียมการเข้าพรรษา ในละปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกวัดวาอารามก็ได้เตรียมการ เที่ยววัดเที่ยววาจัดเตรียมสถานที่ ที่จะได้นอนจองนอนวัด ได้ได้ปัดเที่ยวปัดกวาดอาวาสสถานที่กุฏิวิหารโรงโบสถ์เจดีย์ นะ เพื่อเตรียมการเข้าพรรษา เพราะฉะนั้นการเข้าพรรษาในปีนี้ก็ขอเชิญชวนญาติโยม ท่านสาธุชนท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมวัดเยี่ยมวา ทำบุญใส่บาตรญาติปกในวันพระวันศีล ทางวัดพระพุทธบาทอุดมก็เชิญชวนญาติโยมที่เคยไปวัด วันพรุ่งนี้เป็นวันพระวันศีลใหญ่วันอาสาฬหบูชา ก็มีการทำบุญตักบาตรตอนเช้า ตอนเช้า แล้วก็มีฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน ธรรมที่นำมาเทศก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นการเริ่มต้นฟังธรรม ที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ในสมัยครั้งพุทธกาล เป็นวันกำเนิดเกิดแห่งพระรัตนตรัยครบ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบในวันพรุ่งนี้วันอาสาฬหบูชา วันที่สิบเอ็ด เป็นวันแรมหนึ่งค่ำ เป็นวันอธิษฐานเข้าจำของพระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดวาอารามต่างๆจะได้เจริญเข้าจำพรรษา อยู่วัดวาอารามวัดใดวัดหนึ่งครบถ้วนไตรมาสสามเดือน ในโอกาสที่ พระเจ้าประสงค์ใจจำพรรษาอยู่ทุกวัดวาอาราม ก็เปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมอาบน้ำฟังธรรม อาบน้ำฟังธรรมกัน ก็เชิญชวนนะญาติโยมได้บอกต่อๆกันไปโตย และสำหรับการปฏิบัติธรรมประจำวันเสาร์ ทุกวันเสาร์นะญาติโยมนะทุกวันเสาร์ ที่สำนักปฏิบัติธรรม ของวัดพระพุทธบาทอุดมเนี่ยจะมีการปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์ เว้นไว้ในกรณีที่ว่า วันเสาร์ไปตรงกับวันศีล เขาก็หยุดนะญาติโยมนะหยุดกันเพราะว่าทุกท่านทุกคนจะได้ไปวัดวาอารามใกล้บ้านใกล้จองของท่าน แต่วันเสาร์วันใดมันบ่ตรงกับวันศีลก็ขอเชิญชวน ได้ขึ้นไปไหว้พระสวดมนต์ สวดมนต์แปลจะเดินจงกรมเดินจงกรมเจริญสมาธิภาวนาและรับประทานอาหารร่วมกันอันนี้ก็แจ้งญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายรับทราบ แต่ว่าวันที่แปดวันที่แปดนี่ ญาติโยมก็ สงสัยว่าเออหลวงพ่อไปไหนวันที่แปด แต่ว่าไม่ได้ออกรายการสดนะญาติโยมมีเทปมียังมาออก แต่ว่าวันที่แปดเดือนกรกฎาคม ติดงานอยู่ที่ปุ้นเนอะ เดินทางไปตั้งแต่วันที่เจ็ดเมื่อแลง ลวดไปสำรวจพักผ่อน นอนที่วัดถ้ำดอกคำ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอป้าว รุ่งขึ้นในวันที่แปดตะวาก็ไปรวมกัน ตั้งแต่เก้าโมงร่วมเจริญพระพุทธมนต์ณที่วัดเขื่อนผาก วัดเขื่อนผาก อำเภอ เขื่อนผาก อำเภอป้าว ตำบลน้ำแพร่อำเภอป้าว เพื่อสืบชะตา ถวายแด่หลวงพ่อท่านพระครูวิมลธรรมนุศาสตร์ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสและก็เจ้าคณะอำเภอปร้าว ที่ท่านได้ไปรักษาตัว ที่กรุงเทพได้ห้าหกเดือนแล้วก็ปิกมา ทางคณะสงฆ์ตำบลทางคณะสงฆ์ ในอำเภอป้าวบางส่วนศิษยานุศิษย์ศรัทธาญาติโยมก็ได้จัด นิมนต์พระสงฆ์เถระโดยมีหลวงพ่อ บุรีตนการนุรักษ์เจ้าคณะอำเภอ เชียงดาว ท่านได้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเชียงดาว อายุได้แปดสิบสามปีหลวงพ่อ มีอายุได้แปดสิบสามปีเป็นพระอาวุโส ก็ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ ที่วัดเขื่อนผาก นะเสร็จพิธีก็ประมาณสิบเอ็ดโมงก็ฉันภัตตาหารเพล แต่ว่านี้ท่านพระครูวรวรรณ วิวัฒน์วรวรรณพิทักษ์นะ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยเวียงรองเจ้าคณะอำเภอ ก็ได้ พร้อมคณะสงฆ์ได้จัดเตรียมการ ถวายข้าวสารนะญาติโยมนะ เอาเป็นสังทยทาน มีข้าวสารมีน้ำเป็นแพ็ค แล้วก็มีพระไตรหนึ่งชุด แล้วก็มีบะม่วง บะม่วงใส่ซาหนึ่งซาโอ้บะม่วง ที่อำเภอปาวเนี่ยแก่นโอ้ แก่นบะเละบะเล่นเนอะโอ้หลายหลาก ได้ตานของที่เกิดขึ้นกับท้องถิ่น เมืองปาวเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์พูนสุขโดยพืชพันธุ์ธัญญาหาร เท่าที่สังเกตเหตุมา ก็มีลำไยดี มีข้าวเจ้าดีเป็นขึ้นชื่อข้าวหอมมะลิ แล้วก็มี มะม่วงมะม่วงดี มะม่วงนี่เปิ้นออกเกือบจะลงละแต่ว่ามะม่วงปีนี้ บ่ค่อยมีราคาสักเท่าใด แต่เปิ้นก็เอาเข้าโรงงานนะมีโรงงานแช่อิ่มโรงงานบะม่วง ที่อำเภอป้าเวียงหิน แต่ว่านี่เสร็จสิ้นก็ได้ฉันเพลฉันเพลแล้วก็กลับกลับ กลับเวลาเที่ยงเกิง แล้วก็มาแวะที่วัดสันต้นเปา สันต้นเปาตำบลแม่คา ได้ร่วมกันอนุโมทนาในการต้อนรับ พระสมณศักดิ์ ท่านพระครูศรีกิติยาภินันท์ ได้เลื่อนสมณศักดิ์ เจ้าคณะตำบลชั้นโท เป็น ชั้นพิเศษเทียบเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษเปิ้นไปเปลี่ยนพระ เพราะพระครูศรีกิริยาธินันท์ท่านเจ้าวาด เจ้าคณะตำบลแม่คาเขตสอง เป็นพระที่มีเป็นมหาปริญญา ปริญญาหก ประโยคนะเป็นหกประโยคก็พระสงฆ์ที่ไปร่วมรัดกินรัดตานนั้นก็มีจำนวนหกสิบรูปที่ได้อาราธนานิมนต์มาเจริญชัยมงคลคาถา แล้วก็ไปนอกหมายมี ท่านในอำเภอฝางเป็นต้นเป็นประธาน ว่าตีร้อยตรีนพรัตน์สิบสุภกิจโกศลไปเป็นประธาน พร้อมด้วยข้าราชการท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลองค์การ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่คาศรัทธาญาติโยมพระหลวงบ้านกำนันทุกหมู่บ้าน ได้ไปแต่งชุดขาว แล้วก็ได้ถวายเตียน พระราชทาน จาก จาก พระบรมสานุวงศ์ได้มาร่วมถวายเตียนนะอันนี้ก็แจ้งข่าวบุญข่าวกุศล แก่ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่รับทราบว่าตะวาหลวงพ่อไปที่ไหนเออ ไป วันนี้ไปไหนพ่องวันนี้บ่ได้ไปไหนละญาติโยมวันนี้ก็เตรียมการเนอะเตรียมการเตรียมงาน ตอนบ่ายก็จะมีเป๊กหนึ่งตนบวชหนึ่งตน อันนี้ก็ต่างปุ้นคณะศรัทธาวัดบงถืบใน จะได้นำตุเจ้ามาเป๊กเวลาบ่ายโมง ที่อุโบสถของวัดพระพุทธบาทอุดม วันนี้เป็นวันปลงผมนะญาติโยม ปลงผมโกนผมนะ ขึ้นสิบสี่ค่ำเมื่อใดเนี่ย บอกว่าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง เดียนเกียงเดียนยี่ขึ้นสิบสี่ค่ำนี่เปิ้นจะต้องโกนผมหรือว่าปลงผมของตุเจ้า เดือนหนึ่งปลงครั้งหนึ่งอ่าเดือนหนึ่งปลงครั้งหนึ่งการปลงผม การโกนผม เขาก็จะรู้ว่าเออตุเจ้าผมหมดวันนี้วันพุธจะเป็นวันศีลละเออเนี่ยวันศีลนะ ญาติโยมก็ ถือหลัก เป็นข้อวัดปฏิบัติของตุเจ้าพระสงฆ์ว่า เดือนหนึ่งปลมถงปลมถงหนึ่งครั้ง โกนผมหนึ่งครั้งอ่าอันนี้เป็นหน้าที่ที่จะต้องประพฤติปฏิบัติ อ่านี่ก็ วันพรุ่งนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันกำเนิดเกิดแห่งพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ครบบริบูรณ์กำเนิดเกิดขึ้น อันนี้ก็ขอโอกาสเชิญชวนญาติโยมนะได้ประพฤติปฏิบัติเข้าจำพรรษาฟังเทศน์ฟังธรรม ละลดเลิกสิ่งที่เป็นอบายมุข ทั้งหลายทั้งปวง อบายมุขคือเป็นปากทางแห่งความ ชิบหายวายครัว อบายมุขนั้น มีสี่ และอบายมุขหก อบายมุขสี่นั่นก็คือ เล่นการพนัน เป็นนักเลงสุราเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรแล้วก็เป็นนักเลงผู้หญิงเนี่ย ใครจะชิบหายวายครัวก็ ตกเป็นทาสของอบายมุขสี่เนี่ย แต่เพิ่มมาแหมเป็นอบายมุขหก อบายมุขหกนี่เปิ้นก็เปรียบเทียบเปรียบเปยว่าเป็น ผีร้ายหกตัว ที่สุมอยู่ในจิตใจเฮาเนี่ยนะเกียรติการการทำงานอะไรอย่างต่างๆเปิ้นผูกเป็นคำจรสอนคำกลอนสอนใจไว้ว่า ผีร้ายหกตัว ผีที่หนึ่งชอบสุราเป็นอาจิน ไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร ผีที่สองชอบเที่ยวยามวิกาล ไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตน ผีที่สามชอบเที่ยวดูการละเล่น ไม่ละเว้นบาครับละครขน ผีที่สี่ชอบชั่วมั่วกับจน หนีไม่พ้นอาชญาตราแผ่นดิน ผีที่ห้าชอบเล่นม้ากีฬาบัตร สารพัดทัวโปไฮโลสิ้น ผีที่หกเกลียดค้านการทำกิน มีทั้งสิ้นหกผีอัปปรีเอ่ยเนี่ยญาติโยมนะ ผีที่หนึ่งก็ชอบสุรา สุรายาเมาเป็นพิษเป็นภัยต่อสุขภาพร่างกายญาติโยม เฮาดื่มเข้าไปนะเป็นโรคเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมาย เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายญาติโยมได้ตั้งจิตอธิษฐาน ละ ลดเลิกสิ่งที่เป็น อบายมุขอย่างสุราเนี่ยช่วงเข้าพรรษา การจะละลดเลิกเราก็ผ่อนมาละเรารู้ตัวว่าผ่อนมาก็อีก ดื่มน้อยกินน้อยแล้วก็สุดท้ายวันพรุ่งนี้ก็หยุดนะหยุดหยุดแล้วเอาอย่างมาทดแทนในการดื่มสุราก็มีอาหารเสริมนะญาติโยม อาหารเสริมโปรตีนต่างๆวิตามินโปรตีนโอวัลตินอย่างต่างๆได้หมดเป็นอาหารเสริม ดื่มเข้าไปเพื่อซ่อมแซมสุขภาพร่างกายของเฮา ที่มันเกราะมันก่อน มันสิ้นมันเสียไปมันเสียดสีไป เป็นตับเป็นปอดในปุ่มในไส้เฮาโอ้โดนพิษสุราเนี่ยแผดเผา <laughs> ญาติโยม เฮาก็มาซ่อมแซมละซ่อมแซมสักสามเดือน ถ้ามันดีต่อไปก็อยู่ต่อไป ร่างกายสุขภาพร่างกายเฮาก็จะสมบูรณ์แข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บก็จะมันอันตรธานสิ้นไปหายไป เนี่ยญาติโยมขอเชิญชวนนะเชิญชวนร่วมกันละลดเลิกสิ่งที่เป็นอบายมุข ตั้งหลายทั้งปวง ที่จะเกิดขึ้นกับตนกับตัวเฮานะ อบายมุขทั้งหลายนั่นแหละ เมื่อเฮาละลดเลิกได้ มันก็จะเป็น ประโยชน์กับตนครอบครัว กับลูกกับเต้า อบายมุขทั้งหก บ่อนแห่งความชิบหายมีหนึ่ง เลิกดื่มน้ำเมา สองเลิกเที่ยวกลางคืน สาม เลิกเที่ยวดูการละเล่นต่างๆสี่เลิกเล่นการพนัน ห้า บ่คบคนชั่วเป็นมิตร หกขยันหมั่นเพียรต่อทำการทำงานเออเนี่ยเอาเลิกน้ำเมาเลิกเที่ยวกลางคืนเลิกเลิกเที่ยวดูการละเล่น เลิกเล่นการพนัน เลิกคบคนชั่วคนบดี แล้วก็ พยายาม ประจำจะไปเกียจค้านการทำงาน การทำงานนี้ก็เป็นอบายมุขถ้าเกียจค้านการทำงานน่ะเป็นความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้น ในครอบครัวเฮาก็มามีเงินมาจุนเจือ มาเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เงินปัจจัยที่จะเป็นค่าน้ำค่าไฟการดำรงชีวิตของเฮาจิปาถะเนี่ย เฮาก็ต้องคิดคิดว่าเนี่ยอย่างใด ที่จะได้เงินได้ทองมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะญาติโยม ไม่ใช่ว่ารอก้าเงินเดือนคนเฒ่านี่ไม่ใช่นะไม่ใช่รออย่างนั้นเฮามีวิชามีความรู้อะไรอย่างขายก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กทำไป ได้เงินมาเตื้อละเล็กน้อยก็เก็บเป็นค่าน้ำค่าไฟ เดือจากนั้นก็ทำบุญทำบุญสุนทานเป็นกองบุญกองนิธิเอาไปช่วยตั้งวัดตั้งวาเสียค่าน้ำค่าไฟ อย่างที่สถานีวิทยุ เฮาเปิดได้ถึงวันนี้ก็เพราะมีค่าไฟฟ้านะญาติโยม ค่าไฟฟ้าค่าอินเทอร์เน็ตค่า อ่าเนี่ยแอร์นะแอร์เนี่ยต้องเปิดสองเครื่องญาติโยมเปิดคือเครื่องคือมันเย็นตลอดทั้งวัน และแหมเครื่องเรื่องก็ต้องเปิดเวลามานั่งมาอู้ มาแสดงธรรมในห้องส่งเนี่ยก็ให้มันเย็นให้มันเย็นเนี่ยเราจะต้องใช้ไฟเดือนหนึ่งหลายพันบาทนะ หลายพันบาท บางทีก็เหยียบไปเข้าเป็นหมื่นนะนะญาติโยมเพื่ออย่างเพื่อให้เกิดความ สุข กายสุขใจของญาติโยมได้ฟังเสียงตุเจ้า ได้ฟังเสียงธรรม จากครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเทศกู้ตนตู้องค์เขาก็ฟังไป ฟังไปแล้วก็คิดว่าเอออยากจะร่วมทำบุญ กองทุนวิทยุชุมชนคณะสงฆ์อำเภอฝาง ก็มีเลข เลขบัญชีนะญาติโยมจะบอกให้เนอ เลขบัญชีกองทุนคณะสงฆ์อำเภอฝางธนาคารกรุงไทยสาขาฝางเนี่ย จำไว้เนอจำไว้ห้าสามสอง ศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์เก้าสามดิห้าสามสอง ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เก้าสามนี่เลขบัญชีเออไผ่โอนสตางค์เก่งจะสิบบาทสามบาทร้อยบาทก็ได้เต็กแป๊บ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 เออ โอนเข้าในกองทุนบัญชี ส่งเสริมเผยแผ่พระพุทธศาสนาเผยแผ่ศีลธรรมกรรมฐาน ให้พี่น้องวงวานญาติมิตรได้ฟังเทศฟังธรรมเออฟังเทศฟังธรรมเป็นนำมาแห่งความสุขตั้งกายตั้งใจเฮาก็ได้ช่วยกันส่งเสริม พระพุทธศาสนาโดยได้ญาติโยมถ้าสถานีเฮามามีสตางค์ไปจ่ายค่าไฟฟ้า มันก็จะดับญาติโยมมันก็จะดับดับเขาก็ดักปิ้งไปฟังสถานีอื่นไปฟังเพลงพ้องฟังสถานีอื่นแต่สถานีที่วัด พระพุทธบาทอุดมนี่เป็นคณะสถานีของคณะสงฆ์อำเภอฝางเนี่ยมันเป็นจุดตรงนี้นะจุดตรงนี้แล้วก็ออก ธรรมะออกไป ไปหาคลื่นสีขาวต่างๆเปิ้นจอยกัน เปิ้นจอยกับกับคลื่นสีขาวต่างๆนี่ ถ้าที่อื่นเปิ้นก็ออกมาเฮาก็รับเปิดเครื่องส่งรับส่งไป คือญาติโยมทั้งหลายได้รับฟัง เกิดความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเราและท่านทั้งหลายก็จะบ่ได้ง่อมได้เหงา วิทยุนี่ก็บอกแปลงเท่าใดญาติโยมเครื่องหนึ่งก็ประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบบาท หรือห้าร้อยบาท เอาซื้อไว้สักเครื่องถ้าเราใช้ถ่าน ใช้ถ่านนี่เราก็สามารถติ้วไปติ้วไปต้งไปนาติ้วไปห้างต้งติ้วไปปลีกวิเวก ฟังเสียงได้ทุกที่คลื่นวิทยุไปถึง ถ้าเราอยู่บ้านเราจะใช้ไฟก็เสียบปลั๊กไฟเปิดไว้ขีดไว้ว่าเออถึงเวลาแล้วเนอะ เจ็ดโมงกึ่งหลวงพ่อวัดพระพุทธบาทอุดมก็ยังมาออกรายการก็เปิดฟังเจ็ดโมงกึ่งถึงแปดโมง ถ้าวันศุกร์นี่จะออกรายการตอนค่ำตัว แปดโมงเมื่อค่ำไปถึงสิบโมงนี่จะเอาธรรมเมืองมาเทศก่อนเนี่ยญาติโยมธรรมเมืองที่มาเทศเป็นประจำคือโลกาวุธิ เอาได้ยินเสียงธรรมลงลงลงมันสุขใจสุขกายนะญาติโยมนี่ก็แจ้งไว้ มีวิทยุสักเครื่องนะ หรือลูกหลานจะซื้อไปฮื้อพ่อฮื้อแม่ก็ได้นะไปเอาปูน เอาอย่างไปขีดว่านี่เนอะสถานีวิทยุ ของคณะสงฆ์อำเภอฝางขีดนี้นะ เขาก็ตั้งให้เปิ้นเปิ้นก็ฟังเปิดแล้วก็ฟังจะนอนฟังนั่งฟังอยู่ในเตาครัวไฟฟังที่ไหนก็ได้ เป็นการสร้างความสุขให้แก่พ่อแม่ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายให้อยู่ใกล้พระ ในช่วงเข้าพรรษานี้โดย เอาละวันนี้รายการธรรมะประทีปส่องต่างได้มาปะมาพบญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็พอสมควรแก่กาลเวลา ขอความสุขความมีธรรมจงบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน รายการธรรมะประทีปส่องต่างต้องขอลาก่อน ขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหันษา ด้วยธรรมะขององค์พระพุทธา ได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็นขอเจริญพร
น้อมนำตำนาน ผ่านทุกรุ่น องค์บุญ หลวงพ่อแก้วทันตะจิตโต มีบุญ ญา บารมีมากโข มีพุทโธ เป็นที่นำทาง แคว้นแดน กำเนิด เกิดมา บ้านสันป่าคา อำเภอแม่อาย ตำบล แม่สาว ของเมืองเชียงใหม่ แดนใน ถิ่นเหนือลานนาจิตใจผ่องใสเป็นทุน มีการุณมีจิตเมตตา ใฝ่หา ธรรมะน้อมนำ โยมพ่ออุ่น แม่ปอ
เวลาแปดนาฬิกา
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นสองทะเล ทะเลประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอฝางวิทยุธรรมะเพื่อพระพุทธศาสนาและชุมชน ผู้คนมีความทุกข์มีความสุขมีความตายเหมือนกันกู้คนแต่คุณงามความดีหูบาปหูบุญหูดีหูชั่วบ่เหมือนกันขอเรียนเชิญร่วมปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์ณสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่ยี่สิบเอ็ดของจังหวัดเชียงใหม่สำนักปฏิบัติธรรมกรรมฐานน้ำบ่อสาวาวัดพระบาทอุดมตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกามีน้ำปานะและอาหารเที่ยงเลี้ยงฟรี
เครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือ
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุชุมชนเพื่อการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาว
สุโขทัยเชียงรายแพร่แม่ฮ่องสอน
คลื่นแห่งเสียงธรรมนำชีวิตนำชุมชนให้เป็นสุข ท่านกำลังรับฟังสาระธรรมบันเทิงที่ FM หนึ่งร้อยจุดสองห้า MHz
ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ทุกท่าน วันนี้ จะได้พูดถึง อุดมมงคลในพระพุทธศาสนา ข้อที่สี่